พี่น้องเอ้ยมาทอดปลาทูกินข้าวเด้อบ่นี่ ยายพัดบ่มีอาหารดีๆมามาฝากมาต้อนพี่น้องดอกจ้ายายพัดมีปลาทูหนึ่งเข่งหนึ่งจ้ายายพัดจะทอด เออวันนี้ไม่มีอะไรกินยายพัดจะทอดปลาทูเนาะ มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยไปร้านค้าได้ปลาทูมาโต๊ะหนึ่งพี่น้องเอ้ย อัน นี่ <laughs> ดูราคาดิ เข่งหนึ่งพี่น้อง ไปร้านค้าไปได้ปลาทูมาเข่งหนึ่งเอามาทอดเมนูทอดปลาทูหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อมากินนำกันเด้อยายพัด บ่มีอาหารดีๆมาฝากมาต้อนพี่น้องดอกจ้า อาหารพื้นๆบ้านๆ พื้นๆบ้านๆอาหารพื้นบ้านยายพัดแหละจ้าทอดปลาทูเนาะ โดนๆจะได้กินหมูกินอันนั้นอันนี้เนาะพี่น้องเนาะ ยายพัดก็มา มื้อนี้ไปทอดปลาทูตัวบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยเบิ่ง โอ้ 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 <laughs> ปลาทูมันตัวใหญ่เนาะ โอ้โหตัวใหญ่กระดอกกระเดี่ยพี่น้องเอ้ยเบิ่ง นี่ ตัวบักเอฟเลย เออเออเอออย่าแตกเด้ออย่าแตกเด้อ มีน้ำพริกแน่มีผักแน่มีต้มแน่มีแกงแน่แต่ว่ามียายพัดมีปลาทูทอดเด้อพี่น้องเด้อ ยายพัดก็ จักสิกินอิหยังดีเนาะแต่ละมื้อเนาะพี่น้องเนาะเออ ตาเอ้ย ตาตา ตาตาไปไหนเนาะ โทรศัพท์ใครเนาะ แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวก็โทรมาเดี๋ยว <laughs> ลูกสาวโทรมาสิ กำลังสิเฮ็ดกับข้าวเนาะ มาพี่น้องเอ้ยมาทอดปลาทูเด้อ ยายพัดบ่มีแนวมาฝากมาต้อนเลยเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องจ๋าพี่น้องจ๋า เพื่อนเพื่อนจ้าเพื่อนเพื่อนจ้ายายพัดจะทอดปลาทูหนึ่งเด้อมื้อนี้เออ บ่มีแนวอวดแนวอ้างเด้อพี่น้องอาหารบ้านๆพื้นบ้านของยายเนาะเออยายก็กินจังซี่แหละจ้า ทอดปลาทู <laughs> โอ้ย พี่น้องเอ้ย โตบักใหญ่ บ่มีตำส้ม บ่มีแกง บ่มีผัด บ่มีทอดดอกเด้อพี่น้องเอ้ย ยายพัดก็มีอาหารแบบบ้านๆ มื้อนี้ทอดปลาทูเค็ม ปลาทูนึ่งอย่างเดียวก็พอแหละ อืม บ่มีแนวมาฝากมาต้อนเนาะ เออ เพื่อนๆ ทุกผู้ทุกคนเนาะ เออ กินตามมีตามเกิด ปานนั้นกับพี่น้องเขาก็ยังดูให้ ยังกดไลค์ให้ ยายพัดก็ขอขอบพระคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ อาหารบ้านๆ เขา เขาก็ยังเบิ่งให้ยายพัด ยายพัดก็ซึ้งน้ำใจพี่น้อง ซึ้งน้ำใจ เอฟ ซี แฟนๆ ทุกผู้ทุกคนที่มากดไลค์มาเบิ่งให้ยายพัดเนาะ คลิปบ้านๆ เพิ่นก็ยังมาเบิ่งให้เนาะ ยายพัดก็ขอขอบพระคุณหลายๆ เด้อเนาะ สำหรับน้ำใจพี่น้องทุกผู้ทุกคน เออ ที่มาเบิ่งยายพัดเนาะ ว่าง่ายๆ เถอะ เออ ไฟดับแล้วตัวนี้ ไปไป ไม่มีอะไรนะจ๊ะ วันนี้ทอดปลาทู มากินนำกันตัวเนาะพี่น้องเนาะ เออ ปลาทูตัวใหญ่นี่ โอ้ย คักขนาดเลย ตัวบักใหญ่ อืม อาหารบ้านๆ บ้านๆ ทอดปลาทูอย่างเดียวก็พอแล้วพี่น้องเอ้ย นั่น บัดนี้ล่ะลุกแฮงแท้เด้อไฟ ทอดปลาทูแล้วยายก็จะกินกับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวก็ซื้อเข้ามาคือเก่าพี่น้อง <laughs> ทอดปลาทูให้สุกก่อนเนาะ <laughs> เออ จักสิมีหยังกินเนาะ ยาย เออ ตำส้มยายพัดก็กินบ่อยแล้วเนาะ เออ ฮู้จักเบื่อคือกันตัวเนาะ เออ ทอดปลาทูได้ตัวเนาะ นี่ตัวบักใหญ่เลยเด้ ทูอะ มาเด้อ มากินนำกัน พ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคน สุบ่อนสุหม่องเนาะ เออ ยายพัดก็ขอขอบใจ ขอขอบคุณหลายๆ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนที่มา มาดู ขนาดอาหารบ้านๆ เพิ่นก็ยังอุตส่าห์มาเบิ่งให้ กดหัวใจให้เนาะ ยายพัดก็ปลื้มใจ ดีใจหลายพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อที่มาเบิ่งยายพัดจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า อืม <laughs> ขอบอกขอบใจพี่น้องสุผู้สุคนเนาะ เออ บ่มีหยังมากดอกมื้อนี้ ก็ทอดปลาทูจ้ะ โอ้ ไหม้ตัวนี้ยายเอ้ย อีกแป๊บนึงก่อน ลองชิมข้าวเหนียวดู นี่จะเอาไปกินกับปลาทู ขอบคุณมากๆ นะคะ สำหรับน้ำใจที่มอบให้กับยายพัด ยายตาพาเพลินจ้า ที่บ่ตำพริกดอกพี่น้องที่กินจังซี่ล่ะเออกินเป็นตัวจังซี่เนาะเออมันจังสิแซ่บ บ่ต้องตำดอกเนาะกินเป็นตัวเลยแหละ อืม อ่ะจะสุกแล้วล่ะ อีกแป๊บนึง เฮ็ดหยังกันอยู่เนาะพี่น้องพี่น้องป้องปายเอ้ยมาเด้อ วันนี้ปลาทูทอดตัวใหญ่นะจ๊ะกินด้วยกันกับยายพัดนะจ๊ะ นั่งทอดอยู่นี่ละจ้ะแค่นี้ละเนาะ สุกแล้วล่ะ โอ้ตัวบักใหญ่เลยเด้อพี่น้อง โอ้พี่น้องเอ้ย โอ้เด้อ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  ชูบอู้พี่น้องมามามากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่จ้า ตัวบักใหญ่เลยเด้มากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องปองปายเบิดสุขุสุคนอยู่หม่องใดก็มาเด้อจ้า เก็บคือเก่า <laughs> เก็บคือเก่าพี่น้องเอ้ย เก็บคือเก่าจ้า นี่แหละวิถีบ้านๆยายพัดพี่น้องเอ้ย มากินคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ นี่ มื้อนี้กินซ้ำนี่แหละพี่น้องเด้อปลาทูใหญ่ๆจ้า กินปลาทูใหญ่ๆจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อปองปายเบิดสุขุสุคน ดูกล้องยายพัด <laughs> นั่ง โอ้ยายนั่งคือแถวสั้น อุ้ยมีความสุข <laughs> ยายนั่งคือแถวสั้นเอามือ อุ้ยนี่แหละคนมีความสุขพี่น้องบ้านๆเนาะอืมบ่ถือกันเนาะเออมามากินนำกันพี่น้อง นี่ตัวใหญ่ๆจ้า เด้อมาเด้อมาเด้อเดี๋ยวจะว่าบ่เอิ้นยายมีวัตถุตัวใหญ่ทำไมไม่เรียกเรียกแล้วเด้โอ้เจ้าตื่นหรือยังบุนี่เรียกแล้วเออเอาข้าวเหนียวมาเด้อเอามาจิ้มนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า นะยายจะกินจักคำนะ อืม โอ้วางก่อน อู้พี่น้องเอ้ย ว้ายนี่นี่นี่เบิ่ง เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เอ้ยนี่นี่ เอ้ยมาแซ่บนะแซ่บ มากินนำกันเด้อ โอ้ยร้อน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  อู้ฮ้อนแต่ว่า ลุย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 ร้อนร้อนร้อน มากินจักคำกินอ่างพี่น้องจักคำก่อน <laughs> ยายผัดกินอ่างจักคำเด้อ ว้ายร้อน กินจะกินอ่างก่อนนะ กินอ่างก่อนมานี่นี่ เด้อมาเด้อ อืม ครับ หน้าบ้าน แค่นี้เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆจ้า <laughs> มีแค่นี้แหละจ้ะขอบคุณหลายๆจ้าพบมื้ออื่นพบพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีจ้า ปลาทูตัวใหญ่อย่าลืมเด้อ มากินกับยายพัดแล้วๆตื่นตื่นตื่น